คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะ ประเด็นร้อนของสังคมอย่างกรณีที่ครูโรงเรียนชื่อดังเนี่ยค่ะทำร้ายเด็กนักเรียนนะคะ ยังถูกขยายประเด็นกันต่อค่ะ ลามมาถึงวงการบันเทิงนะคะเพราะเริ่มมีการไล่รายชื่อของนักแสดงดัง ๆ ที่เคยเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนแห่งนี้นะคะ หนึ่งในนั้นก็คือคุณแพท ณปภาค่ะ พิธีกรแช่ข่าวสาวสตรองของเราค่ะ แม้เธอจะเป็นศิษย์เก่านะคะ แต่กับกรณีนี้ค่ะนะคะ หัวอกคนเป็นแม่เธอก็เดือดเลือดขึ้นหน้าเลยคุณผู้ชม ส่วนสำหรับฐานะศิษย์เก่าเธอก็บอกนะคะว่าทุกคนทราบดีว่าโรงเรียนนี้มีเครือข่ายหลายสาขามากนะคะ ซึ่งที่เธอเรียนนั้นเป็นสาขาแรก ๆ ยืนยันว่าไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น กระทั่งตอนนี้หลานเธอเรียนอยู่ก็ไม่มีเรื่องผิดปกติใด ๆ เลยค่ะ
ถ้าเราเป็นแม่เราก็คิดว่า
แต่แพทยืนยันว่าสาขาแรก
เลยล่ะว่าทีมไหน
ๆ ไม่เป็นนะคะ เพราะว่าทางบ้านแพทเรียนสารสาสน์หมดเลย
อืม อืมอันนี้สาขาใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ ของแพทเป็นต้นๆสารสาสน์พิทยาสารสาสน์เอกตา สารศาสตร์วรนิเทศอะไรเงี้ย จะเป็นสาวรมงคลสารศาสตร์จะเป็นประมาณ10สาขาแรกๆแล้วเนี่ยเป็นสาขาหลังๆละผอ.ดูแลทั่วถึง แล้วเด็กทุกคนจบมามีคุณภาพสุขภาพจิตดีจะป่วยนิดเพิ่งมา
สุขภาพจิตดี เพิ่งมาเสียตอนโต
น้องตอนนี้ลูกหลานแพทอีก2คนก็เรียนสารศาสตร์พิทยายังยืนยันแพทถามหลานตลอดไม่มีนะคะ
ค่ะก็เรียนที่นั่น
สำหรับคนบันเทิงที่เป็นศิษย์เก่าในเครือสารสาสน์นะคะ ที่โซเชียลนำมาแชร์ค่ะ ก็มีทั้งคุณแมทภีรนีย์แม่แพทณปภา ขออภัยค่ะ แม่แพท ณปภาสองคนนี้นะคะ จากโรงเรียนสารสาสน์เอกตราค่ะ ปรางกันนรันนะคะ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบอนค่ะ สาวพิมพ์รณิดาจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศรังสิตและก็ยังมีอีกมากมายเลยล่ะค่ะ